สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมทางช่องสวนสลินทิพย์อยู่นะครับเนาะ และก็สวัสดีเพื่อนๆชาวอยู่สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้รักเกษตรทุกท่านครับผม เอามาแล้วครับมาแล้วคลิปที่รอคอยนะพี่น้องเนาะคลิปจากทางสวนสลินทิพย์ มือนี้สวนสลินทิพย์โชคดีครับผมทางชลประทานเพิ่นได้ปล่อยน้ำครับผม วันนี้วันที่สามสิบมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้องนะก็เลยได้น้ำลงมาเต็มบ่อแล้วครับพี่น้องนี่คือเป็นบ่อรูปหัวใจนะพี่น้องเนาะบ่อที่รับน้ำบ่อแรกจากทาง คลองชลประทานครับผม เมื่อเดือนที่แล้วนะครับน้ำก็ลดลงไปประมาณจัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับพี่น้อง ผมมันคิดว่าโอ้ยสิมีน้ำมาเติมบ่เนาะสวนข่อยมันสิมมแล้งบ่ต้นไม้สิบ่ตายเบิดบ่ว่าซั่นว่า <laughs> พอดีเมื่อสองมื้อที่แล้วเขาเจ้าปล่อยน้ำมาครับ ก็เลยได้น้ำมาเต็มความจุของบ่อรูปหัวใจอีกแล้วพี่น้อง โอ้รู้สึกชื่นอกชื่นใจขึ้นมาครับผมต้นไม้ผมก็สิได้มีน้ำอ่าหล่อเลี้ยงไปอีกหล่อเลี้ยงไปอีกหลายเดือนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เมื่อมันเต็มความจุของบ่อรูปหัวใจนะพี่น้องเนาะแล้วน้ำมันก็สิไหลต่อลงไปหารูปเอ่อบ่อปลาโลมาครับผม เพราะว่าผมเดี๋ยววางท่อต่อกันไว้นะพี่น้องให้มันเต็มบ่อนี้แล้วก็ไหลลงไปหาอันรูปบ่อปลาโลมาซั่นดอกว่า ตอนนี้น้ำก็ขึ้นมาเต็มทั้งสองบ่อแล้วพี่น้องโอ้ยชื่นอกชื่นใจครับผม ต่อไปนี้ต้นไม้ผมก็สิมีความชุ่มชื้นได้รับความชุ่มชื้นไปอีกหลายเดือนอยู่พี่น้อง ก็คงแต่ว่าคันสิ้นเดือนเมษาแล้วบัดนี้น้ำ <coughs> น้ำชลประทานก็สิบ่มีเดะพี่น้องเพราะว่าเขาเจ้าก็สิเซาปล่อยครับผมเพราะว่าคันเขาเจ้าเก็บเกี่ยวนาปังแล้วเขาเจ้าก็สิบ่ปล่อยอีกนะก็สิรอพู้นละบัดนี้น้ำน้ำฝนอย่างเดียวพี่น้อง <laughs> นี่แหละครับคือในความโชคร้ายของสวนสลินทิพย์ที่บ่สามารถเจาะหาน้ำบาดาลได้เนาะพี่น้องเนาะและในความโชคร้ายนั้นเราก็ยังมีความโชคดีคือเรามีน้ำชลประทานเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เมื่อมันเต็มบ่อไอ้รูปปลาลงมาแล้วมันก็สิไหลลงมาหา อ่าคลองใส่ไก่นี่นะครับไหลลงมาหาป่ากล้วยนี่พี่น้องป่ากล้วยก็สิได้รับความชุ่มชื้นอีกแล้วพี่น้อง ถ้าเฮาเฮ็ดนาปังผมก็วางแผนไว้ว่าคันเฮ็ดนาปังผมก็หลังจากที่มันเต็มคลอง ใส่ไก่แล้วผมก็สิสามารถปล่อยออกไปหานาปังได้นะครับแต่ว่านาปังช่วงนี้บ่ได้เฮ็ดครับผมหลายปีแล้วบ่ได้เฮ็ด <laughs> เลยเฮ็ดแต่นาปีก็พอครับผม นี่คือบรรยากาศสวนสลินทิพย์ช่วงนี้น้ำเต็มบ่อเต็มคลองแล้วพี่น้องเอ้ยดีใจหลายครับผม และก็สุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณนะครับเด้อขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจครับผมขอบคุณทุกๆการติดตามและก็ขอบคุณทุกท่านครับผมที่สละเวลาเข้ามาชมคลิปของทางสวนสลิลทิพย์มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ และก็คือเก่าละพี่น้องถ้าท่านใดอยากสนับสนุนส่งกำลังใจให้ทางสวนสลิลทิพย์ ก็อย่าลืมกดปุ่ม ขอบคุณหรือว่าปุ่ม Super Thanks ข้างล่างนี้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจและก็สนับสนุนให้กับทางสวนสลิลทิพย์ครับผม <laughs> เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผมว่าสวนสลิลทิพย์สิมีหยังมาฝาก สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ